ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ก็จะมีอยู่ว่า ถ้า c มากกว่า 0 และ ac น้อยกว่า bc แล้ว a น้อยกว่า b การพิสูจน์อันดับแรกเราก็จะต้องให้ a b และ c เป็นจำนวนเต็ม มานะคะเราก็จะสมมุติเนาะสมมุติ ว่า c เนี่ย มากกว่า 0 และ AC เนี่ยน้อยกว่า BC ตามโจทย์เลย ตามนี้เลย เขียนว่าเนื่องจาก C เนี่ย มากกว่า 0 แสดงว่า C ลบ 0 ก็เท่ากับ C เป็นสมาชิกของจำนวน นับ และ AC น้อยกว่า BC หรือ BC มากกว่า AC ก็จะได้ ว่า BC เนี่ยลบ AC เป็นสมาชิก ของจำนวนนับเช่นกัน แล้วเราก็ตั้งเลยค่ะว่า BC ลบ AC เท่ากับ เราก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายบวกนะคะจากเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกก็จะได้ว่า BC บวกกับลบ1คูณ AC เมื่อได้อย่างนี้นะคะเราก็จะ ดึงตัวร่วมออกมานะคะตัวที่เหมือนกันก็คือตัว C เราก็จะดึงออกมาเป็น C คูณกับ B บวกลบ1คูณ A คูณตัวที่เหลืออยู่นะคะ ต่อมาเราก็จะ เปลี่ยนรูปกลับไปนะคะก็จะได้เป็น C คูณ B ลบ A เพราะว่า อะไร เพราะว่า ไอ้เจ้าเนี่ย บวกเจอลบก็จะได้ลบเราทำมาหลายข้อแล้วเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ สรุปได้เลยนะคะเพราะว่า ไอ้ AB ลบ AC เนี่ยเป็นจำนวนนับและ C ก็เป็นจำนวนนับแสดงว่า B ลบ A เนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนนับเหมือนกันเพราะว่าจำนวนนับตัวจำนวนนับเท่ากับจำนวนนับ แล้วก็จะสรุปได้เลยว่า ดัง ดังนั้น เราเขียนโจทย์เลยค่ะ ดังนั้นถ้า c มากกว่า 0 และ ac น้อยกว่า bc แล้ว a น้อยกว่า b ก็จะเสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย。